โครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นศูนย์กลางของบริเวณภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน มีความสำคัญทางด้านพาณิชยกรรม การคมนาคมขนส่ง และเกษตรกรรม มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีต้นทุนทางสังคมที่เข้มแข็ง และเป็นจังหวัดบ้านเกิดของนักศึกษาที่สอบเข้าเรียนแพทย์ได้ถึงปีละ 40-70 คน ด้วยปัจจัยเหมาะสมดังกล่าว มหาวิทยาลัยมหิดลจึงได้มีโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2542 ณ บริเวณบึงเสนาท ต่อมาได้ถูกน้ำท่วมใหญ่ในปี 2545 และ 2550 จนต้องหยุดดำเนินการไป แต่เนื่องจากชาวนครสวรรค์เห็นประโยชน์ที่สำคัญของการมีมหาวิทยาลัยแพทย์ขึ้นในจังหวัด จึงได้ร่วมกันรื้อฟื้นโครงการกลับขึ้นมาอีกครั้งบนพื้นที่ใหม่ ณ ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี โดยมีเป้าหมายสำคัญ 3 ประการคือ 1. เพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยที่ชุมชนได้มีส่วนร่วมเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมเป็นเจ้าของ 2. เพื่อให้มหาวิทยาลัยเป็นกัลยาณมิตรที่เกื้อหนุนชุมชนใน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านการทำกิน และด้านจิตใจ 3. เพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างองค์ความรู้ที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ตรงต่อความต้องการของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน รวมถึงภูมิสังคมและระบบนิเวศของพื้นที่อย่างแท้จริง พื้นที่โครงการตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาทอง มีขนาด 1,000 ไร่เศษ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์เพียง 14 กิโลเมตร มีความพร้อมทางด้านระบบสาธารณูปโภค และทางสัญจรที่สะดวก โดยชาวเขาทอง 51 ครอบครัว ได้เสียสละย้ายที่ทำกินออกจากบริเวณที่จะก่อตั้งมหาวิทยาลัย การวางผังแม่บท สถาบันอาศรมศิลป์ได้รับมอบหมายให้ออกแบบวางผังแม่บทมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงได้นำเป้าหมายทั้ง 3 ประการมาเป็นเป้าหมายสำคัญในการออกแบบดังนี้ 1. นำเอาเขาทอง ลักษณะเด่นของภูมิประเทศและตำนานความเชื่อในท้องถิ่น มาเป็นขวัญและอัตลักษณ์ของพื้นที่ เป็นการเชิดชูศักดิ์ศรีของท้องถิ่น ตามตำนานกล่าวว่า เดิมมีภูเขาทองซึ่งมีเทวดาดูแลรักษาอยู่ ต่อมาเทวดาแปลงกายเป็นขอทาน มาขอน้ำชาวบ้านดื่ม แต่ชาวบ้านรังเกียจ ใช้กะลาใส่น้ำให้ดื่มแทนขัน เทวดาจึงโกรธและสาปแช่งให้ภูเขาทองกลายเป็นภูเขาธรรมดา ตำนานนี้เป็นการปลูกฝังคติความเชื่อเรื่องเมตตาธรรม ซึ่งเป็นธรรมะที่ทำให้ชาวเขาทองและชาวพยุหคีรี อยู่ด้วยกันด้วยความรักความเมตตา อันนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุข เป็นมหาวิทยาลัยแห่งขวัญและศักดิ์ศรีของชาวเขาทอง 2. สร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันทุกภาคส่วน ได้แก่ มหาวิทยาลัย ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัด และคนในชุมชน เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการร่วมเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมเป็นเจ้าของ 3. นำพุทธธรรมมาเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยการสร้างวัตถุธรรมที่เป็นสัญลักษณ์โน้มนำจิตใจไปสู่พุทธธรรม โดยวิธีการดังนี้ 3.1 พระพุทธรูปบนเขาทอง สัญลักษณ์ของคุณธรรมประจำพื้นที่ เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนทั้งในระดับชุมชน ท้องถิ่น ภูมิภาค ไปจนถึงระดับประเทศ 3.2 สวนป่า สถานที่ปลีกวิเวกสำหรับการเจริญภาวนา 3.3 หอกตัญญูกตเวทิตาสถาน และศาลาธรรม เพื่อเข้าถึงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่ออาจารย์ใหญ่ของเหล่านักศึกษาแพทย์ และเป็นพื้นที่ประกอบกิจกรรมทางด้านธรรมะ 3.4 เจดีย์เขากบ บริเวณหอศิลป์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจในการทำกิจกรรมศิลปะ ในระดับพุทธิปัญญา ขึ้นสู่ระดับโพธิปัญญา 3.5 อนุสาวรีย์สมเด็จพระราชบิดา ที่เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติตนเพื่อมนุษยชาติ ดังกระแสพระราชดำรัสที่ว่า ความสำเร็จของการศึกษาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับการมีความรู้มาก แต่ขึ้นอยู่กับการนำเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติได้มากเพียงไร 3.6 สัญลักษณ์และหลักธรรมคำสอนในจุดต่างๆ จากวัตถุธรรมทั้ง 6 ประการดังกล่าว จึงก่อให้เกิดแกนที่มีสัญลักษณ์และกิจกรรมแห่งคุณธรรม ซึ่งทอดไปสู่ยอดสูงสุดของเขาทอง เป็นแกนหลักที่สำคัญอันนำไปสู่การเป็น มหาวิทยาลัยแห่งคุณธรรม 4. นำพลังธรรมชาติมาเสริมสร้างพลังชีวิตของคน โดยนำธรรมชาติมาเป็นองค์ประกอบดังนี้ 4.1 ใช้ภูเขา ต้นไม้ และน้ำ วางไว้เป็นศูนย์กลางของพื้นที่ ให้เกิดความสงบร่มเย็น นำพลังของความเย็นของน้ำมาช่วยให้จิตใจสงบ ให้ความชุ่มชื่นและช่วยลดอุณหภูมิของพื้นที่ 4.2 ปลูกป่า สร้างพื้นที่สีเขียวให้โอบล้อมอาคารและพื้นที่ใช้งาน มีพื้นที่สีเขียวกว่า 80% 4.3 ออกแบบให้อาคารมีขนาดเล็ก แทรกตัวกลมกลืนอยู่กับหมู่แมกไม้ เพื่อให้ได้ธรรมชาติ แสดงพลังเหนืองานสถาปัตยกรรม ให้ผืนป่าได้แสดงพลังเหนือสิ่งปลูกสร้าง มีความสงบร่มเย็น ดึงธรรมชาติเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับอาคารและผู้ใช้งาน 4.4 สร้างถนนเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ตั้งแต่ถนนภายนอกก่อนเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อปรับเปลี่ยนความรู้สึก เป็นการเข้าสู่อ้อมกอดของธรรมชาติ 4.5 กำหนดขนาดของมหาวิทยาลัยที่แน่นอน เพื่อให้ธรรมชาติสามารถดำรงอยู่ได้อย่างสมดุล โดยมีจำนวนผู้ที่จะเข้าไปใช้ในส่วนพื้นที่การศึกษา 4,200 คน และมีโรงพยาบาลที่ขยายตัวสูงสุดจำกัดที่ 500 เตียง 4.6 เส้นทางสัญจรหลักเป็นถนนโค้งเพื่อให้เกิดความกลมกลืนกับธรรมชาติ มีจุดหมายตาที่ชัดเจน ทำให้ไม่หลงทาง และถนนโค้งจะเป็นสิ่งที่จำกัดการขยายตัวของการใช้พื้นที่ พลังแห่งธรรมชาติจะเอื้อให้เกิดจิตใจที่พร้อมต่อการเรียนรู้ และเข้าถึงปัญญาได้ง่าย เฉกเช่นวัดป่า เป็นมหาวิทยาลัยแห่งธรรมชาติ 5. มีความเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชน 5.1 สร้างพื้นที่เพื่อสืบสานคุณค่า วัฒนธรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่น มีหอศิลป์ชุมชนเป็นพื้นที่ที่ต่อยอดคุณค่าเดิม ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม หัตถกรรมของชุมชน 5.2 ตลาดชุมชน ใช้เป็นที่จำหน่ายเผยแพร่ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของชุมชน 5.3 สวนสาธารณะชุมชน เป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ ออกกำลังกาย รวมไปถึงกิจกรรมทางด้านศิลปะดนตรี 5.4 นำรูปแบบ สัดส่วน และวัสดุ สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่ชาวบ้านคุ้นเคยมาใช้ในการออกแบบ 5.5 จัดพื้นที่ทดลองและวิจัยทางการเกษตรที่สอดคล้องกับพื้นฐานของชุมชน เพื่อพัฒนาการเกษตรของชุมชนอย่างยั่งยืน เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชุมชน 6. ให้ความสำคัญกับชีวิตผู้คน 6.1 เน้นการเดินเท้าและจักรยานเป็นหลัก ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อประหยัดพลังงาน และสร้างวัฒนธรรมไปสู่สำนึกของการพึ่งพาตนเอง เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ 6.2 การจัดกลุ่มอาคารที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ในระยะที่พอเหมาะ เอื้อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน เช่น พื้นที่สวนสาธารณะ ศาลาธรรม 6.3 เตรียมพื้นที่ทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมิตรภาพบำบัด เช่น ตลาดชุมชน พื้นที่ปรับทุกข์ในโรงพยาบาล เป็นมหาวิทยาลัยแห่งมิตรภาพ 7. เป็นพื้นที่ตัวอย่างของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน 7.1 สร้างอาคารในบริเวณที่ดินที่ไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูก 7.2 ออกแบบผังให้คงสภาพเดิม และทำการฟื้นฟูสภาพดินและป่าให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง 7.3 ใช้พลังงานหมุนเวียนจากธรรมชาติ 7.4 มีการหมุนเวียนของเสียให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก 7.5 ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำและจากระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับการดูแลต้นไม้และการเกษตร 7.6 ระบบระบายน้ำ ระบายน้ำฝนลงตามความลาดชัน ลงสู่อ่างเก็บน้ำใหญ่ น้ำเสียจะถูกบำบัดแยกในแต่ละอาคาร แล้วปล่อยลงสู่บ่อน้ำ 7.7 ระบบไฟฟ้า วางสายเดินท่อใต้ดิน เพื่อสร้างความกลมกลืนกับธรรมชาติภายในมหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยที่ยั่งยืน สรุปออกมาเป็นการใช้พื้นที่ของผังแม่บทดังนี้ 1. สัปปายะที่ปฏิบัติธรรม 2. พื้นที่ปลูกป่าและฝายชะลอน้ำ 3. สวนสมุนไพร 4. สวนยางเดิม 5. สาขาวิชาเภสัช 6. สวนพักอาศัย 7. อาคารเรียนรวม 8. สำนักงานอธิการบดี 9. ศูนย์นักศึกษาและอาคารบริการกลาง 10. อาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์อเนกประสงค์ 11. พื้นที่วิจัยเพื่อสิ่งแวดล้อม 12. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม 13. กตัญญูกตเวทิตาสถานและศาลาธรรม 14. พื้นที่บริการงานระบบ 15. ศูนย์วิจัยและปฏิบัติการด้านการเกษตร 16. อาคารพยาบาลและการสาธารณสุข 17. ศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง 18. โรงพยาบาล 300 เตียง 19. พื้นที่วิจัยการเกษตร 20. ค่ายดุริยางค์และศิลปะการแสดง 21. หอศิลป์ร่วมสมัย 22. หอประชุมใหญ่ 23. โรงเรียนสวัสดิการ 24. ตลาดชุมชน 25. สนามกีฬา โดยภาพรวมของผังแม่บทโครงการประกอบด้วย ส่วนอาคารคิดเป็นพื้นที่ 554 ไร่ และส่วนพื้นที่สีเขียว 510 ไร่ โดยระยะแรกจะเริ่มดำเนินการก่อนในส่วนของโรงพยาบาล 300 เตียง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ และให้บริการด้านสุขภาพแก่ชุมชน 2. อาคารหอศิลป์ เป็นพื้นที่สำหรับคนพื้นถิ่นนักเรียนนักศึกษา และผู้มาเยือนเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประกอบกิจกรรมร่วมกัน ส่งเสริมสุนทรียะในจิตใจให้เกิดสมดุลระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ 3. ตลาดชุมชน ใช้เป็นที่จำหน่ายและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของชุมชน สร้างให้มีความรู้สึกรัก ผูกพัน และเป็นเจ้าของพื้นที่ โดยชุมชนสามารถเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันภายในพื้นที่ได้ และ 4. โรงเรียนสวัสดิการ เป็นโรงเรียนที่สอนตั้งแต่ระดับเด็กเล็ก ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีแนวความคิดในการออกแบบให้เป็นกลุ่มอาคารที่มีบรรยากาศเหมือนกลุ่มบ้าน ด้วยปัจจัยที่เหมาะสม ทั้งจากสภาพธรรมชาติของที่ตั้ง และความเข้มแข็งของภาคประชาชน ทั้งในด้านสังคมและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์แห่งนี้ จะเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน ที่เปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมเป็นเจ้าของ โดยที่มหาวิทยาลัยจะทำหน้าที่ดุจดั่งกัลยาณมิตร ที่เกื้อหนุนชุมชนทั้งด้านสุขภาพ ด้านการทำกิน และด้านจิตใจ ด้วยเป็นสถานที่สร้างองค์ความรู้ที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ตรงต่อความต้องการของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง เป็นมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นมหาวิทยาลัยแห่งปัญญาของแผ่นดิน